แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกกี่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมอาจจะมีให้ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่รุนแรงครับ พร้อมกับศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วจะดีเองนะครับมาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องความรักดีจิตใจเข้มแข็งจิตใจฟูและอย่าอารมณ์แรงแล้วจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สามบ้างนะครับ เป็นไงบ้างเนาะโดยรวมมันก็ มีอาชีพปังอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงคุณไม่เหวี่ยงแรงครับ จิตใจเข้มแข็งหน่อยภาพลักษณ์ดีหน่อยครับ แล้วจะปังพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่จะตีดวงชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งหรือสองหรือสามมีอันไหนที่สุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะว่าอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเป้ของขวัญให้จารย์ด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่กดติดตามช่องจาก็รบกวนกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์ จีรพัชน์จิระปชิกรหมอดูที่นี่ สวัสดีครับ